สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาและสิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ และผ่านประสบการณ์ตรงจากแหล่งศึกษาธรรมชาติในโรงเรียนและชุมชนได้อย่างเข้มแข็ง
ป่าน่าน นำเสนอติดต่อกันมา ถ้าจำไม่ผิดก็ 28 ตอนของสมเด็จพระเทพ กิจกรรมต่างๆที่ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้น ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ได้ทรงดำริขึ้น
การปฏิบัติที่ดีในการจัดแลกเปลี่ยนเรียนในปีการศึกษาถึงโรงเรียนในโครงการพัฒนา สำหรับรูปแบบการขับเคลื่อนต่อยอด พัฒนาขยายผลจากข้อคิดเห็นเพื่อนำไปสู่การงานตามลำดับต่อไปขอขอบคุณครับ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ต่างกัน แต่ก็อาจจะแตกต่างความรัก
เฉลิมพระเกียรติ
ผ้านี่ทอเองไหมคะ มีทั้งคิดมีทั้งศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญได้สร้างรายได้แล้วก็สร้างประสบ ส่วนใหญ่แล้วพวกหนูจะรับในท้องถิ่นเข้ามาขายมากกว่าค่ะ ก็คือจะไม่ได้เย็บเอง เพราะว่าทางโรงเรียนเราแบบว่าอุปกรณ์ก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าแต่ก็มีบางรายที่พวกหนูพอจะคิดเองได้อยู่
เม็ดข้างใน เหลือไปเม็ดข้างใน
เนี่ยค่ะ แล้วก็จะไปต่อยอดพืชเศรษฐกิจ การทำทุเรียนค่ะ
แล้วก็มีวิชาเรียนด้วย พอเสร็จเอามาจากในโรงเรียนด้วย
ใช้เวลานานไหมครับ
นาน
ประมาณ
ได้ค่ะถ้าแบบรายละเอียดในภาพมันเยอะ
สมองขออนุญาตค่ะเป็นหนึ่งเดียวจริงๆค่ะก็พวกหนูก็ได้ทำตามศาสตร์5ระดับนะคะ ศาสตร์ที่1ก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหลัก แล้วก็ศาสตร์ที่2ก็พอค่ะพออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นนะคะเราจะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยขนาดอันนี้นะคะเรายังจะมาทำตามแต่ว่างงกับตัวเองเหมือนกันว่าเราทำวันนี้ได้ยังไงแล้วเราใช้ลูกเล่นตรงไหนหลอกล่อเพื่อให้เขามาสนใจเราได้พาเขาไปสำเร็จตามที่เขาพูดหรือเปล่าเขาพูดเอาหน้าหรือเปล่าแต่เราไม่ค่ะเราลงมือจริงเราทำจริงเราไปจริงจนเขายอมรับในตัวของโรงเรียนห้างผาก็จะมีคุณครูคอย support
เปลี่ยนการเรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติที่ดีในการจัดการเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืน โครงการรักป่าน่านอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งโรงเรียนในโครงการมีอยู่ 5 โรงเรียนนำร่อง ก็ได้มา จัดนิทรรศการและนำเสนอผลงาน เพื่อแต่ละโรงเรียนจะได้นำสิ่งดีๆของตัวเองมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็ เอาไปพัฒนาต่อยอดในกิจกรรมที่ตัวเองทำอยู่แล้ว คุณครูเป็นบุคคลที่สำคัญที่จะนำสิ่งเหล่านี้ ไปสู่นักเรียน เพราะนั้นคุณครูก็จะได้มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน ในโครงการรักป่าน่านอย่างยั่งยืน ที่จะให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษา ได้เกิดความรู้ ความเข้าใจ ความรัก ความหวงแหน ในทรัพยากรสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะ ป่าซึ่งเป็น ต้นน้ำสำคัญของจังหวัดน่านและของประเทศไทยก็คือแม่น้ำน่าน